ไม่ต้องบอกโลกว่าเรารักกัน ไม่ต้องบอกใคร
คิดอะไรอยู่
เฮ้ย step เขาแหละ
ผ่านเรื่องไม่หนักใจหน่อยมา
พวกมึงเห็นกูเป็นวะ
เฮ้ยนี่แหละ
เดี๋ยวก็รู้ครับว่าใครทำฉันร้องไห้ภูมิกับ
กำลังใจดีเลยแหละเมื่อกี้ใจฟูเลยคุณชาพลังของเมื่อกี้
ปืนเลยฮะ
ปืนเลย
เอาไหม
เอา
ไหนงั้นเดี๋ยวเราลองซ้อมดูซ้อมเลยมาสมมตินี่มาพี่ก็เฟรมแล้วพี่เคลียร์แล้วมา ผ่านเรื่องผ่านไม่หนักเฟหน่อยมา
ทำไมวะ พวกมึงเห็นกูเป็นวะ
เฮ้ยนี่แหละ
กูเข้าใจมึงนะเว้ย
อ๋อโทษเลยปิงก่อนดีกว่าอ๋อโทษเลยปิงก่อนดีกว่าที่แบบผมรีบใจเย็นครับ
กูเย็นไม่ไหวแล้วปิง
โกรธเลยนะ
ทำไมวะพนะ
ต้องคีบอารมณ์ค้างไว้เรื่อยๆเรื่อยๆโต้องขอบคุณพี่เทอมด้วยครับที่แบบ มาช่วยบอกว่าแบบ อยากได้แบบไหนยังไงเราก็ พยายามทำออกมาให้ได้ครับทำไปแล้วสบายแล้ว
พอปิงนั่งเสร็จปุ๊บตอนที่ว่าแม่ปิงมาแต่ขอบคุณนี่จัดใหญ่เลย นี่เริ่มแล้วมึงนี่พูดต่อ พูดมา
แม่ปิงเอาแต่ขอบคุณ
หันมาก็มาหนึ่ง คิดอะไรอยู่ เริ่มลามปามแล้วลามปามคิดอะไรอยู่นี่นะ
เฮ้ย step เขาแหละเฮ้ย step เขาแหละ
มึงก็
รู้สึกครับ ไม่รู้ว่าชื่อเรื่องนี้ได้ดีไหม
พอสองคนมองหน้าเริ่ม stun ปุ๊บพนาค่อยๆโน้มเข้ามาจูบปิงจูบจูบพอจูบปุ๊บพี่ cut เลยพร้อมเล่นนะ พร้อมเล่นนะนี่แหละแบบนี้แหละนะ
มองป่าไปทางซ้ายหน่อยร้านทั้งหมดทั้งเงียบเหงาจังเลย
ใครทำเราร้องไห้
เดี๋ยวก็รู้ครับว่าใครทำฉันร้องไห้ภูมิกับ
ครับ ที่พนันรีบกลับไปอยู่เป็นเพื่อนคุณฤทธิ์นะครับ เป็นคนจูหน้าผากเราด้วย กำลังใจดีเลยแหละเมื่อกี้ใจฟูเลยใจฟูเลย
เป็นกำลังใจยังเลยอะ
ใช่คุณมาชาพลังของเมื่อกี้คุณมาชาพลังของเมื่อกี้
ใช่เหรอ
จุบ
อ๋อ
กำลังใจมาเลยตอนแรกแบบของเหี่ยวแล้ว
ของเหี่ยวแล้วปืนเลยฮะ
ปืนเลย
แม่ขอโทษนะ แม่ขอโทษจริงๆ แม่รักลูกนะ
ครับครับ เปลี่ยนมายังมาไวหน่อยเพื่อน ตีทั้งหมดแล้ว
เราเริ่มต้นกันใหม่นะครับแม่
โอเคครับไปผ่านเป็นซีน
เดนะเดข้างในคืออะไร
ซีนต่อไปเป็นของคำที่สองนะครับมีปิงคนเดียวแล้วก็มี
เดข้างใน
ปิงโทรศัพท์คุยกันนะ คุยกันนะใช่ครับ
ไม่ต้องบอกโลกว่าเรารักกัน ไม่ต้องบอก